สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีครับเราดูภาพรวม XAU ภาคค่ำนะครับ XAU นะเมื่อกลางวัน นะครับเด้งขึ้นไปแล้วก็ยอดลึกลงมานะครับ คุณ ที เอส ดี ถามว่า XAU buy ได้ไหมนะครับก็ ถ้าหน้า buy เรา กรอบประมาณ สองพันสามสิบ สองพันยี่สิบเจ็ด พอ buy ได้นะครับ ถ้าเขากลับขึ้นไปต่อนะครับคาดหวังว่าจะเด้งไปทาง สองพันสี่สิบ แล้วก็ สองพันห้าสิบ นะ stop loss ต่ำกว่า สองพันสิบสี่ นะครับแต่ว่าวันนี้เรามีข่าวแดงนะก็ถือชนข่าวไปเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนตัวเลขข่าวออกเนี่ยผม อัปเดตอีกทีแล้วกันนะแต่ว่าตอนนี้มัน มันมีเวลาอีกประมาณ น่าจะสองชั่วโมงครึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยๆดูตามดูแล้วกันนะ ผมดูที่ Forex Factory นะครับวันนี้ นะครับวันพฤหัสที่ยี่สิบเก้าเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ตัวเลขสำคัญนะสองทุ่มสามสิบนะครับแล้วก็ สามทุ่มสี่ห้านะครับสี่ทุ่ม นะครับมีหลายช่วงหนึ่งสองสามเนี่ยอันเนี้ย นะครับคิดว่าผันผวนแน่นอน นะครับมันเป็นไปได้ว่าตัวเลขมันจะไม่ไปทางเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราดูไปทีละค่าแล้วกันนะ สองทุ่มสามสิบ สามทุ่มนะครับสี่ห้าแล้วก็สี่ทุ่มนะครับ อันดับแรกเนี่ยที่ impact มากๆน่าจะเป็นตัว อ่าตัว Core พี ซี อี นะ Core พี ซี อี แล้วก็เคลมการว่างงานนะ ตัวด้านล่างเนี่ยนะครับ สำหรับการว่างงานเนี่ยตัวเลขที่น้อยกว่าคาดการณ์จะดีกับ Currency ยู เอส ดี นะ แต่ตัวเลขสูงกว่าก็จะมองเป็นลบนะครับ สำหรับค่าบนตัว Core พี ซี อี Price Index เนี่ยนะครับตัวเลขที่สูงกว่าคาดการณ์จะมองเป็นบวกนะครับแต่ถ้าตัวเลขต่ำกว่ามองเป็นลบนะครับ สองตัวนี้นะครับมองมองตรงกันข้ามกัน นะครับถ้ามันตัวเลขไปทางเดียวกันนะครับก็ ก็จะง่ายแต่ถ้ามันเป็นทั้งสองค่าเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปก่อนแล้วก็ถอยหรือเขาเลือกจะถอยลงมาแล้วก็วิ่งขึ้นนะอันนี้แหละจะผันผวนได้สูง นะครับแต่ถ้ายังเป็นของตอน สามทุ่มสี่ห้าเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นในทางเดียวนะครับอาจจะขึ้นไปก่อนหรือลงก่อนได้เลยเพราะว่ามันเป็นค่าเดียว นะครับสี่ทุ่มก็เหมือนกันนะครับ ความยากจะอยู่ตรงสองทุ่มสามสิบนะ นะครับเดี๋ยวถ้าตัวเลขออกหรือเห็นอะไรชัดๆอัปเดตทีแล้วกันนะ นะครับอันนี้ส่วนของอีเวนต์ของที่ Forex Factory นะครับ นะครับก่อนตัวเลขออกเราไปดู เอ็ม ที ไฟว์ นะฮะ ก็มันก็ขายลึกลงมาเนาะ นะครับกลางวันมันก็ขึ้นไปทดสอบต้านนะ นะครับตรงนี้ผมก็ไม่กล้ายังไม่กล้ามองลงเพราะว่า ดูอาการเนี่ยเขายังมีแรงซื้อกลับนะ นะครับก็เอาถ้าอย่างง่ายเราดูกรอบสามสิบนาทีนะครับเห็นกรอบไหมนะ low อันนี้ high ใช่ไหม นะครับพอมีการทำ low ไว้นะทำ high ไว้ใช่ไหมครับก็มีออกข้างๆเนาะ ข้างๆเนี่ยขานี่เป็นขา A นะครับอันนี้น่าจะเป็น B นะ C ไหมนะครับอันนี้เด้ง rebound เป็น D หรือเปล่าครับ ถ้าเป็น D มีโอกาสเป็นขึ้น E ไหม อ่าขึ้น D อาจจะมีเด้งแล้วก็ย่อลงมานะครับถ้ามันเป็น อ่าถ้ามันเป็น triangle ปากอ้าเนาะ นะครับ มันก็จะย่อเป็นขา E แล้วก็วิ่งขึ้นไป นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ขาขา D กับ E นะ มันอาจจะวิ่งขึ้นไปเลยตรงนี้ นะครับ แล้วขึ้นไปเลย นะครับ มัน อยู่ตรงว่าไอ้ขาที่ย่อมันจะหลุด low ไหมนะ ถ้าไม่หลุดเนี่ย แนวเมื่อกี้บอกว่าแนวที่พอ buy ได้นะ กรอบนี้นะครับ ผมก้ำกึ่งอยู่ว่า ไอ้สองตัวนี้แหละ สองเก้าเนี่ยสองเจ็ดนี่ นะครับ ถ้ายืนได้เนี่ยมันอาจจะ shoot กลับไปนะ ดังนั้นถ้าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยตัวเลขตอน อ่าตัวเลขตอนสองทุ่มสามสิบเนี่ย มันน่าจะต้องเป็น เป็นลบกับ ยู เอส ดี นะ เอ็กซ์ ยู มันก็น่าจะพุ่งขึ้นไป นะครับ แต่ว่าถ้าตัวเลขมันออกเป็นบวกกับ ยู เอส ดี เนี่ย เอ็กซ์ ยู แล้วลงมา test low เนี่ย อันนี้คือลงนะ เราต้อง stop loss นะ นะครับ เมื่อกี้บอกว่า stop loss ที่ อ่า low หนึ่งสี่ใช่ไหม ก็คาดว่า คือถ้ามันเปลี่ยนกรอบเทรดเนี่ย เราไม่อยากเสี่ยงว่ามัน อ่ามันมีโอกาสที่จะไหลลึกไงนะครับ แต่ถ้าเราเทรดสั้นๆนะพอได้อยู่นะครับอ่าถ้างั้นเดี๋ยวผมเขียนเพิ่มใหม่นะ คาดว่า อ่าตอนเนี้ยนะครับ ด้านบนอาจจะตีตัว เส้นความชันแบบนี้ไว้ นะครับ ด้านล่างก็ตีแบบนี้ไว้นะครับ อาจจะเหมือน อาจจะเหมือนสามเหลี่ยมบักอ้านะ นะครับ แล้วก็ ภาพก็ยังมองว่ามันยังแกว่งในกรอบสะสมอยู่ นะครับ อันนี้เป็น low นะครับ อันนี้เป็น high นะ นะครับ แล้วก็ย่อเด้งย่อเนี่ย ถ้า low นี้ไม่ทำ low ใหม่เนี่ย แสดงว่า อันนี้เราจะเป็น low ของรอบอยู่ตรงนี้ นะครับ ถ้าย่อลงมา ไม่ทำ low ใหม่ก็มีโอกาสจะย่อเพื่อจะ shoot ไปใหม่นะครับ เมื่อกี้คาดว่าถ้ามันย่อลงมาโซนที่เป็นไปได้ กลมๆก็ประมาณสองเก้านะ สองเจ็ด นะครับ นะครับ ถ้า ถ้าหลุดตรงไหนลงนะครับ คือหลุดตรงนี้จะลง มีโอกาสลง นะครับ ถ้าตรงนี้คือ stop loss นะ stop loss หนึ่งสี่ นะครับ เอส แอล ต่ำกว่าหนึ่งสี่นะ ผมจะพูดคำว่าต่ำกว่านะ คือเอาที่รับความเสี่ยงได้นะ บางคนบอกว่าอาจจะขยับไป นะครับ แต่ถ้าลงมาประมาณนี้ก็มองเป็นย่อนะ นะครับ อันนี้มองย่อนะครับ ถ้าย่อเสร็จมียก high ยก low กลับ มันจะไปทางไหนครับ สี่สิบห้า ห้าสิบนะ คาดหวังแค่นี้ก่อนนะ อาจจะวิ่งไกลกว่านั้นก็ได้ แต่มันตัวเลขมันต้อง อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวเลขมันต้อง support กันด้วยนะ นะครับ แล้วมันมา มันมีตัวเลขตั้งสามช่วง นะครับ ถ้าตัวเลขสามช่วงเนี่ย มันทีละช่วงมันสะท้อนไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องค่อยๆตามดูนะ อ่า ย่อหนึ่งย่อสอง ขึ้นสามนะ ให้สามทางนี้นะครับ เป็น เอ็กซ์ ยู นะ นี่ time frame สามสิบนาทีนะครับ นะ ถ้าใครฟังเมื่อเช้าออกผมบอกว่ามันจะอยู่ในกรอบสะสมมันจะเทรดยากอยู่ แต่ลักษณะของการที่มัน จะยังไม่เปลี่ยนแนวโน้มเป็นลงเนี่ย มันก็จะมียก low ขึ้นเรื่อยๆนะ อะไรประมาณนี้นะ ยกแบบนี้นะ นะครับ buy นะ ตรงนี้ buy อันนี้ ที พี ฝั่งนี้ ที พี นะครับ ย่อ buy นะครับ stop loss ที่นี่นะ นะครับ เดี๋ยวผมติดธุระพักค่ำนะ อาจจะ อาจจะมาเร็วนิดหนึ่งนะครับ นะครับสำหรับคริปโตบ้างเมื่อเช้ามองว่ามันน่าจะแกว่งกรอบข้างๆเนาะ บี ที ซี นะครับ ก็ มันเด้งแรงอยู่นะคนที่เพิ่ง sell ไปก็อาจจะทยอยปรับพอร์ตกันนะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ย มันมันอยู่ในกรอบสะสมก็จริงนะ แต่มันเด้งแรงนะครับ นะมันเด้งแรง นะครับ แนวโน้มจะยืนยันขึ้นทีเมื่อเขากลับไปยืนเหนือตรงนี้นะ นะครับ ฉะนั้นใครเพิ่ง sell ไปก็ถ้าไม่ นะครับ ไม่มั่นใจนะครับ อาจจะต้องปรับพอร์ตลงก่อนนะครับ เพราะดูแรงซื้อมันเยอะอยู่นะครับ ลักษณะการซื้อเยอะๆแบบนี้นะครับ เวลาขึ้นไปใช่ไหมอาจจะถอยสั้นๆแล้วก็จะ shoot ใหม่นะครับ เดี๋ยวหาจังหวะ buy ข้างล่างดีกว่า นะครับ อันนี้เป็น บี ซี นะ สำหรับคนเทรดน้ำมันนะคร่าวๆนะ น้ำมันก็ ในสี่ชั่วโมงมันออกข้าง นะครับ ออกข้างแรงก็ไม่ค่อยมี นะครับ ดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ คนเทรดน้ำมันผมก็ยังมองว่ามันมีโอกาสจะซึมๆมาก่อนนะ นะครับ ถ้าคืนนี้นะ ถ้าคืนนี้ยังยืนเหนือนะนี้ไม่ได้นะครับ เจ็ดสิบแปดจุดห้า ผมคิดว่ามัน ให้ระวังเขาถอยลงมานะ อ่านะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวเลขตอน สองทุ่มสามสิบ ก่อนดีดีกว่านะครับ คนติดนะนะครับ คนติดสนะอยู่นะ พิมพ์ไว้นิดนึงนะ นะครับ เดี๋ยวเราประเมินตรงนี้ทีว่า อ่า ถ้าเขายืนตรงนี้ได้ไหม ถ้ายืนไม่ได้มันจะลง นะครับ หมายความว่าถ้ามันลงมา มันจะลงลึกพอสมควรนะ นะครับ มันอาจจะลงไปถึง อ่า เจ็ดสิบหก นะครับ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหก เจ็ดห้า นะครับ หรือลึกกว่านะ ถ้ายิ่งเด้งไม่ผ่านหัวนี่นะ เจ็ดสิบแปด เนี่ยก็จะลงลึกกว่า อาจจะลง เจ็ดสิบหกจุดห้า โดยประมาณนะ อ้าว ถ้างั้นประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมมีธุระนะ เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ ไอเดีย เอ็ก ยู นะครับ Bitcoin แล้วก็ อ่า ยุทธออยพักค่ำสวัสดีครับ